สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นการเล่านิยายจีนแปลเรื่องเป็นเมียแม่ทัพไม่ง่ายตอนที่ 101 ถึง 105 ยี่หนอเพียงสรุปย่อบางส่วนมาเล่าให้ฟังเท่านั้น แต่รับรองว่าไม่ขาดรายละเอียดสำคัญสำคัญไปเลยแม้แต่น้อย แต่หากว่าใครอยากได้รับรู้เรื่องราวเต็มๆเรื่องทั้งหมดทั้งเรื่อง สามารถไปหาอ่านได้ที่เว็บไซต์ห้องสมุด .com หรืออุดหนุนหนังสือของสำนักพิมพ์ห้องสมุดมาอ่านกันได้นะคะ และที่สำคัญเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ยี่หนอด้วยนะ ใครอยากฟังเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกข้างล่างนี้ได้ รวมถึงใครอยากให้ยี่หนอปรับปรุงแก้ไขจุดไหน ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะคะ ยี่หนอจะพยายามทำให้มันดีขึ้นค่ะ ไปฟังนิยายกันเลย ปู้ฐานเคยพูดไว้แต่แรกแล้วว่าองค์ชายจี้เป็นคนที่มีความสามารถ และในที่สุดเขาก็ได้ขึ้นครองราชย์ทำให้ปู้ฐานต้องทำภารกิจบางอย่างเพื่อรับใช้ฮ่องเต้องค์ใหม่ ใต้เท้าเจ้าคะ ไม่ว่าต่อไปท่านจะต้องทำอะไรเพื่อฮ่องเต้ ข้าในฐานะภรรยาอยากจะขอร้องท่านเพียงเรื่องเดียว ข้าขอให้ท่านรักษาตัวให้ดี แม้สิ่งที่ต้องทำต่อจากนี้อาจเป็นเรื่องชั่วดีปนกันไป ทั้งดีและร้ายก็ตาม แต่สำหรับข้าและเสี่ยวอันกลับไม่เป็นเช่นนั้น เพราะไม่ว่าอย่างไร ท่านก็เป็นที่พึ่งเดียวของข้ากับลูก ดังนั้นท่านเป็นอะไรไปไม่ได้เด็ดขาด เพียงเท่านี้ให้ข้าได้หรือไม่เจ้าคะ ปู้ฐานจึงพยักหน้าตอบกลับด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ได้ ข้ารับปากเจ้า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ข้าจะไม่ทิ้งลูก ไม่ทิ้งเจ้าอย่างเด็ดขาด แล้วฉากหวานฉ่ำก็บรรเลงขึ้นจ้า ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในเมืองหลวง ไม่มีผลกระทบต่อร้านของสีหยุนจือสักเท่าไหร่ นางเปิดร้านขายเครื่องประดับประเภททองเพิ่ม วันนี้มีลูกค้าคนหนึ่งเข้ามาที่ร้านหนานเป่ย เขาเป็นชายหนุ่มหน้าตาคมเข้ม สีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส ท่าทีเป็นกันเอง เข้ากับคนง่าย ใส่ชุดธรรมดา และมีแผลจางๆบนใบหน้า เขาเดินมาหยุดอยู่ตรงหน้าของสีหยุนจือ แล้วกล่าวทักทายว่า ข้ารู้สึกคุ้นหน้าฮูหยินเหลือเกิน สีหยุนจือก็ตอบชายหนุ่มคนนั้นไปพร้อมกับรอยยิ้มว่า ข้าย้ายมาอยู่ที่เมืองหลวงได้ราว2 ปีแล้ว คุณชายอาจจะเคยเห็นข้าที่อื่นมาก่อนก็เป็นได้ เขาจ้องมองสีหยุนจืออยู่นานก่อนจะพูดขึ้นว่า ไม่ทราบว่าฮูหยินแซ่อะไร นางจึงตอบว่า สามีของข้าแซ่ปู้ ไม่ทราบว่าคุณชายมีธุระอันใดหรือเจ้าคะ เขาเบิกตาโพลงพลางยกมือขึ้นเกาที่หางคิ้ว ก่อนจะชี้ไปที่สินค้าที่จัดวางไว้บนชั้น อ้อ ข้าอยากจะมาหาซื้อของขวัญสักหน่อย อยากได้ของที่ดูมีค่ามีราคา เพื่อจะนำไปมอบให้กับบุรุษที่มีอำนาจวาสนาคนหนึ่ง สีหยุนจือได้ยินก็หยิบจานหยกรูปมังกรบนขาตั้งทองมาวางไว้ตรงหน้า เมื่อชายผู้นั้นเห็นของตรงหน้าก็ตาลุกโพลงชี้นิ้วมาแล้วบอกว่า ข้าเอาอันนี้แหละ ช่วยห่อให้ข้าด้วย ชายผู้นั้นหยิบตั๋วแลกเงินออกมาจากอกเสื้อจำนวน50,000ตำลึง แล้ววางไว้ตรงหน้าสีหยุนจือ พลางถามว่า เท่านี้พอไหม สีหยุนจือเก็บไว้เพียง10,000ตำลึง ราคาของไม่ได้แพงขนาดนั้น ตั๋วแลกเงิน10,000ตำลึงใบเดียวก็พอเจ้าค่ะ ขณะที่สีหยุนจือกำลังหันไปหยิบเงินทอน เขาก็ถามนางว่า แซ่เดิมของฮูหยินคือแซ่สีใช่หรือไม่ นางทอนเงินให้เขา6,000ตำลึงแล้วตอบยิ้มยิ้ม คนทั้งเมืองหลวงต่างก็รู้ดีว่าเจ้าของร้านหนานเป่ยแซ่สี หากคุณชายมีธุระอะไรก็บอกข้าได้ แต่หากไม่มีธุระอะไรแล้วก็ข้าขอขอบคุณมากที่มาอุดหนุนที่ร้านหนานเป่ยเจ้าค่ะ ก่อนเดินออกจากร้าน เขาหันหลังกลับมา เอ่ยทิ้งท้ายก่อนจะส่งยิ้มให้ ปู้ฮูหยิน ข้าชื่อกู้หราน ท่านจำไว้ให้ดีล่ะ สีหยุนจือไม่ได้ใส่ใจเมื่อกลับถึงบ้าน นางก็ตรงไปเยี่ยมจางเยี่ยน ตอนนี้ยังมีผ้าพันแผลอยู่เต็มหน้า สีหน้าของจางเยี่ยนเริ่มสดใสขึ้นบ้างแล้ว นางก็รู้สึกเบาใจ กลางเดือนห้าหลังจากฮ่องเต้เชิญขุนนางทั้งหลายมารวมตัวกันในวัง เพื่อที่จะประกาศเกียรติคุณ เกียรติยศ ปู้ฐานเองก็ได้รับเชิญอีกทั้งยังมีรับสั่งให้เขาพาปู้ฮูหยินไปร่วมงานด้วย ปู้ฐานบอกกับนางว่าหากไม่อยากไปก็ไม่จำเป็นต้องไป แต่เมื่อนางคิดทบทวนอีกครั้งจึงตกลงจะเข้าไปร่วมงานในวังพร้อมกับปู้ฐาน โดยแต่งกายด้วยชุดพระราชทานจากฮองเฮาที่มีความงดงามและหรูหราสะดุดตาอย่างยิ่ง สีหยุนจือเพิ่งเคยได้เข้าวังเป็นครั้งแรก นางเป็นผู้หญิงคนเดียวในบรรดาขุนนางทั้งหลาย จึงตกเป็นเป้าสายตาของผู้คนไปโดยปริยาย แม้สีหยุนจือจะนั่งอยู่ด้านข้างของปู้ฐาน แต่นางก็รู้สึกถึงสายตาหลายคู่ที่กำลังจับจ้องมายังตน เมื่อนางบังเอิญเงยหน้าขึ้น ก็พบกับพระชายาจี้กำลังมองมาและส่งยิ้มให้ ดวงตาของสีหยุนจือเป็นประกาย นางเลิกคิ้วพร้อมกับส่งยิ้มตอบเมื่อลำดับพิธีการเสร็จสิ้น ฮ่องเต้ก็กล่าวขึ้นพร้อมกับมองมาที่โต๊ะของปู้ฐานอย่างมีนัยสำคัญ ฮ่องเต้ชี้มาที่สีหยุนจือแล้วเอ่ยว่า อันที่จริง ผู้ที่ข้าต้องการจะกล่าวขอบคุณที่สุดไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นฮูหยินของท่านแม่ทัพใหญ่ หากไม่ได้รับการสนับสนุนจากปู้ฮูหยิน ข้าก็คงไม่มีวันนี้ ดังนั้นข้าขอประกาศเกียรติคุณของฮูหยินแม่ทัพเป็นคนแรก เชิญปู้ฮูหยินมารับราชโองการด้านหน้า สีหยุนจือนิ่งอึ้ง หันไปมองปู้ฐานก็เห็นสามีมีสีหน้าประหลาดใจเช่นกัน นางไม่มีเวลาใคร่ครวญมากนัก จึงรีบลุกขึ้นยืน แล้วเดินมาหยุดอยู่ตรงพรมแดงเบื้องหน้าฮ่องเต้ จากนั้นก็คุกเข่าพร้อมกับทำความเคารพ จนกระทั่งได้ยินคำสั่งให้ลุกขึ้นได้ หญิงสาวจึงลุกขึ้นยืน สีหยุนจือเป็นผู้มีจิตใจที่ดีงาม องอาจกล้าหาญ ทั้งมีคุณธรรมและจริยธรรม นับได้ว่าเป็นวีรสตรีของแผ่นดิน สมควรแก่การยกย่องให้เป็นเยี่ยงอย่าง จึงเห็นสมควรพระราชทานบรรดาศักดิ์ให้เป็นเก๋อมิงฮูหยินชั้นเอก และปูนบำเหน็จเป็นทอง 30,000 ตำลึง ผ้าเนื้อดีอีก200 ม้วน หยกเนื้องามอีก4 ชิ้น สีหยุนจือขอขอบพระทัยเพคะ ขุนนางที่อยู่โดยรอบยืนขึ้นและคารวะนาง นางจึงแสดงความเคารพขุนนางเหล่านั้นกลับด้วยความนอบน้อม ฮองเฮาเดินลงมาจากที่นั่งข้างบัลลังก์มาหยุดยืนอยู่ตรงหน้าของสีหยุนจือ แล้วพูดกับนางด้วยท่าทางเป็นกันเองว่า ฮูหยิน จะช่วยไปเดินเล่นที่สวนเป็นเพื่อนข้าหน่อยได้หรือไม่ หญิงสาวทำตามอย่างว่าง่าย เมื่ออยู่ด้วยกันเพียงสองคนในอุทยาน เอาล่ะ พวกเขาไปกันหมดแล้ว ไม่ต้องมากพิธีอีกแล้วล่ะ ข้าเองก็เหนื่อยเต็มที ฮองเฮาเอ่ยพร้อมกับยกมือขึ้นตบหลังสีหยุนจือ ทำให้นางนึกถึงความสัมพันธ์ของพวกนางในครั้งก่อน หญิงสาวพูดอย่างตรงไปตรงมา ราชโองการที่มอบให้หม่อมฉันหมายความว่าอย่างไรเพคะ หม่อมฉันไม่ได้สร้างคุณงามความดีหรือทำประโยชน์อะไรให้กับแว่นแคว้น เหตุใดถึงได้แต่งตั้งให้เป็นเก๋อมิงฮูหยิน หากฮ่องเต้มีพระประสงค์จะปูนบำเหน็จและมอบให้กับท่านแม่ทัพนั้นย่อมเป็นสิ่งสมควร แต่การออกราชโองการแต่งตั้งหม่อมฉันเช่นนี้ คนอื่นๆจะไม่หัวเราะเยาะเอาหรือเพคะ ฮองเฮาเล่าความจริงให้ฟังว่า ทำไมเจ้าจะไม่ได้ทำประโยชน์ให้กับบ้านเมือง อย่างที่ฮ่องเต้ตรัสนั้นถูกต้องแล้ว เจ้าได้สร้างประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยล่ะ ยังจำตอนที่เจ้าไปส่งข้ากับฮ่องเต้ได้หรือไม่ ตอนที่พวกข้าถูกเนรเทศไปยังซีเป่ย ตอนนั้นเจ้าไปรอส่งพวกเราที่ศาลาริมทาง ก่อนจะจากกันเจ้ายังยัดถุงผ้าใบหนึ่งให้ข้าในสาบเสื้อของข้าอีกด้วย ข้าไม่รู้มาก่อนว่าเจ้าจะร่ำรวยถึงเพียงนี้ เงินตั้ง200,000 ตำลึง เจ้ายังกล้ามอบให้กับพวกเรา เมื่อสีหยุนจือได้ยินนางก็เดาทุกอย่างออก นางจึงคลายความสงสัยลง แต่ก็ยังเอ่ยออกมาว่า หม่อมฉันเพียงแต่คิดว่าทั้งสองพระองค์ต้องไปจากบ้านเมืองไปไกล การออกไปนอกเมืองแบบนั้นคงจะลำบากไม่น้อย หม่อมฉันจึงได้ พูดไม่ทันจบฮองเฮาก็ดึงมือของนางมากุมไว้ แล้วกล่าวด้วยความซาบซึ้งใจ ข้ารู้ เจ้าปฏิบัติต่อพวกเราด้วยความจริงใจ เมื่อคืนฮ่องเต้ยังบอกกับข้าว่า หากวันนี้ได้พบกับเจ้า จะต้องขอบคุณเจ้าต่อหน้าขุนนางทั้งหมด สีหยุนจือส่ายหน้า ขอบคุณอะไรกันเพคะ ตอนนั้นหม่อมฉันเห็นท่านทั้งสองเป็นสหาย ยามทุกข์เข็ญย่อมต้องช่วยเหลือกัน มาวันนี้ทั้งสองพระองค์อยู่เหนือประชาราษฎรทั้งปวง หม่อมฉันเองก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะได้รับเกียรติยศหรือตำแหน่งใดๆ ฮ่องเต้และฮองเฮาไม่ต้องกังวลพระทัยเรื่องนี้หรอกเพคะ ฮองเฮาพูดว่า ตอนนี้พวกเราก็ยังเป็นสหายกันไม่เปลี่ยนแปลง เจ้าไม่รู้หรอกว่าเงิน200,000ตำลึงนั้นสามารถช่วยแก้ไขปัญหาให้กับฮ่องเต้ได้หลายเรื่อง และเลี้ยงทหารซีเป่ยได้ทั้งกองทัพ ทำให้ฮ่องเต้มีช่องทางที่จะกลับเมืองหลวง น้ำใจจากเจ้าที่ช่วยพวกเราไว้ได้มากเลยนะ ต่อไปภายภาคหน้าหากเจ้ามีเรื่องเดือดร้อนอะไร ก็ขอให้บอกข้าตามตรง ข้ายินดีจะช่วยเหลือทุกอย่าง สีหยุนจือตาสว่างขึ้นมาทันที แท้ที่จริงแล้วผู้ที่ทำสงครามกับหวังปัวชงเป็นเวลานานไม่ใช่กลุ่มกบฏซีเป่ย แต่เป็นแผนการที่องค์ชายจี้ คิดเอาไว้ ขณะกำลังพากันเดินกลับเข้าไปในงานเลี้ยงก็ได้ยินเสียงบางอย่างดังมาจากข้างหน้า พบว่ามีผู้บุกรุกเข้ามาก่อกวนในเขตพระราชฐาน เมื่อสีหยุนจือเดินเข้าไปด้านหน้า ก็พบกับชายหนุ่มคนหนึ่งที่กำลังสะบัดตัวขัดขืนการจับกุม พร้อมกับพยายามโยนหมันโถที่อยู่ในมือลงไปในสระน้ำเพื่อให้ปลากิน เขาคือชายหนุ่มที่มาเลือกซื้อของที่ร้านของนางนั่นเอง แต่เมื่อฮองเฮาได้เห็นหน้าอีกฝ่ายก็มีสีหน้าอ่อนลง หัวหน้ากู้กำลังทำอะไรอีกละนั่น ฮองเฮากล่าวทัก กู้หรานโค้งคำนับให้ฮองเฮาก่อนจะพูดด้วยท่าทางเหมือนเป็นอันธพาล แม่นางเจินตั้งแต่เปลี่ยนตำแหน่งแล้วน้ำเสียงเปลี่ยนไปมากเลยนะ เจ้าอย่าลืมสิว่าเจ้าเคยซักถุงเท้าเหม็นๆให้ข้า แต่ฮองเฮาก็ไม่ได้แสดงอาการโกรธเคืองแต่อย่างใด แสดงว่าทั้งสองต้องสนิทสนมกันมาก เมื่อเขาเห็นสีหยุนจือก็ชี้ไปที่นางแล้วเอ่ยด้วยความประหลาดใจ ฮูหยิน ท่านมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรกัน สีหยุนจือจึงตอบออกไปว่า ข้ามาร่วมงานเลี้ยงกับสามี ไม่คิดว่าจะได้พบคุณชายกู้ที่นี่ ฮองเฮารีบจูงมือสีหยุนจือเดินจากไป พร้อมกับบอกนางว่า พวกเราอย่าไปเสียเวลาเสวนากับคนพาลผู้นี้เลย เขาไม่ใช่แค่ชอบพูดจาแทะโลมหญิงสาวไปทั่ว อาจถึงขั้นทำให้ผู้หญิงตั้งครรภ์ได้เลยทีเดียว เขาน่ะเป็นบุรุษเจ้าสำราญตัวจริงเลยล่ะ สีหยุนจือมีความรู้สึกไม่ค่อยดีกับชายผู้นี้สักเท่าไหร่ เมื่อนางกลับมาถึงท้องพระโรง ฮ่องเต้ก็ลุกขึ้นยืนพร้อมกับชูจอกสุรา ก่อนจะประกาศก้องให้ได้ยินกันทั่วท้องพระโรง ยังมีอีกหนึ่งคนที่เป็นผู้ที่มีความสามารถ ข้าได้พบกับเขาที่ซีเป่ย นับเป็นกำลังที่สำคัญของบ้านเมือง และสร้างคุณงามความดีไว้เป็นที่ประจักษ์ สมควรแก่การปูนบำเหน็จ กู้หรานรับราชโองการ สีหยุนจือถึงกับอึ้งไป ปู้ถานจึงแบกบีบมือนางเบาๆ ฮ่องเต้แต่งตั้งให้กู้หรานเป็นหัวหน้าทหารป่าขั้นสอง ทำหน้าที่ดูแลทหารป่าทั้งในและนอกเมืองจำนวน20,000 นาย และทหารองครักษ์อีกจำนวน10,000 นาย เมื่อกลับถึงบ้าน สีหยุนจือเล่าเรื่องที่ตนสนทนากับฮองเฮาในสวนให้ปู้ฐานฟังว่า ตอนแรกข้าคิดว่าพวกเขาถูกเนรเทศออกนอกเมืองไปแล้ว คงไม่มีทางได้กลับมาอีก จึงให้เงินติดตัวไปมากหน่อย แต่คิดไม่ถึงว่าพวกเขาจะนำเงินจำนวนนั้นไปทำเรื่องใหญ่ขนาดนี้ ปู้ฐานตอบว่า เจ้ามีเจตนาบริสุทธิ์ แต่พวกเขากลับต่างออกไป ดูเหมือนก่อนที่พวกเขาจะออกจากเมืองหลวง ก็คงพอมีพรรคพวกอยู่แล้ว เมื่อเจ้าให้เงินจำนวนนั้น ก็เลยทำให้เรื่องของพวกเขาสำเร็จได้ง่ายและรวดเร็วขึ้น สีหยุนจือทำท่าคิดหนัก ข้าก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่ข้าทำลงไปถูกต้องหรือไม่ ข้าเพียงรู้สึกว่าการกลับมาของพวกเขาในครั้งนี้ดูเปลี่ยนไปมากเหลือเกิน ปู้ฐานค่อยๆถอดเครื่องประดับที่อยู่บนศีรษะของนางออกและพูดยิ้มยิ้ม อย่าคิดมากไปเลย ฮ่องเต้เพิ่งจะขึ้นครองบัลลังก์ เขาคงทำอะไรตามอำเภอใจเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้อีกแล้ว สีหยุนจือพยักหน้า แต่ก่อนข้าเคยได้ยินว่า พวกที่เล่นงิ้วเขาพูดกันว่าคบขุนนางก็เหมือนคบเสือ วันนี้ข้าได้เห็นกับตาตัวเองแล้ว ต่อไปเจ้าจะได้เห็นมากกว่านี้อีก วันนี้เจ้าคือเก๋อมิงฮูหยิน ข้าจะเล่าง่ายๆอย่างนี้แล้วกัน ทั้งเมืองหลวงเคยมีเก๋อมิงฮูหยินอยู่5 คน สองในนั้นคือท่านย่าและท่านแม่ของข้า ในวันนี้ก็ยังมีเจ้าเพิ่มมาเป็นอีกหนึ่งคนในบรรดาเก๋อมิงฮูหยินทั้งห้านี้ เป็นคนของตระกูลปู้ของเราถึง3 คน และตำแหน่งที่ทรงเกียรตินี้จะนำมาซึ่งหน้าที่ต่อจากนี้ทุกๆวันขึ้น15ค่ำเจ้าต้องพาฮูหยินของขุนนางขั้น3ขึ้นไปเข้าวังเพื่อคารวะฮ่องเต้กับฮองเฮา ต่อไปจะต้องมีคนจับตามองเจ้ามากขึ้น เพื่อคอยหาช่องทางจับผิดมารังแกเจ้า คนที่นี่ต่างก็เป็นอย่างนั้นกันทั้งนั้น จากวันนี้เป็นต้นไปเจ้าต้องละทิ้งความเป็นฮูหยินผู้รักคุณธรรม และหัวใจที่มีเมตตาดวงนั้น เพราะต่อจากนี้เจ้าถูกผลักเข้าไปในวังวนของสงครามเย็นในราชสำนัก หากเจ้ายังอ่อนโยนต่อศัตรูก็จะตกเป็นเป้าให้ผู้อื่นโจมตี จนอาจทำให้เกิดเป็นแผลเวอะหวะ นี่เป็นครั้งแรกที่ปู้ฐานพูดเตือนนาง ซีหยุนจือเบิกตาโพลงด้วยความตกใจ ที่ใต้เท้าพูดไม่ดูน่ากลัวไปหน่อยหรือเจ้าคะ ข้าก็แค่อยากทำตัวให้เหมือนก่อน รับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองให้ดี และไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใคร เพียงเท่านี้ก็พอแล้วไม่ใช่หรือเจ้าคะ ปู้ฐานยิ้มให้นางอย่างอ่อนใจ นั่นเป็นคำพูดที่ท่านแม่และท่านย่าของข้าเคยพูดเช่นกัน ตลอดชีวิตของพวกนางก็พยายามทำทุกวิถีทางเพื่อรักษาตระกูลปู้เอาไว้ แต่เพราะความอ่อนโยนทำให้พวกนางถูกรังแกได้ง่าย แม่ของข้าเป็นโรคหัวใจตั้งแต่อายุยังน้อย สุดท้ายก็ต้องมาตายไปพร้อมกับความทุกข์และความกังวลใจ ที่ข้าเล่าเรื่องนี้ให้เจ้าฟัง ไม่ได้ตั้งใจจะขู่หรือทำให้ตกใจ แต่ข้าอยากให้เจ้าเข้มแข็งและอย่าได้กลัวสิ่งใด จงจำไว้ว่าเจ้าคือเก๋อมิงฮูหยินขั้นหนึ่ง ส่วนสามีของเจ้าก็คือแม่ทัพขั้นหนึ่ง คนทั้งแคว้นเซียว หากมีใครกล้ารังแกเจ้า ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใคร ข้าจะให้มันได้รับโทษกลับเป็น10 เท่า ให้มันได้รู้รสชาติความเจ็บปวด และไม่กล้ามายุ่งกับเจ้าอีก เจ้าเข้าใจหรือไม่ หลังจากสีหยุนจือได้เป็นเก๋อมิงฮูหยิน ฮองเฮาก็มักที่จะเรียกนางเข้าไปในวังเป็นประจำ วันหนึ่ง ขณะที่หญิงสาวทั้งสองกำลังนั่งอยู่ที่ศาลาริมน้ำ พระชายาอยู่และพระชายาจิ้งก็มาขอเข้าเฝ้าตามที่รับสั่งเรียกหา ครู่หนึ่งผู้มาเยือนทั้งสองก็มาถึง ฮองเฮาจึงลุกขึ้นยืนเพื่อรับการคารวะ แล้วก็นั่งลงตามเดิม ตอนนี้พระชายาอยู่ท้องโตมากแล้ว การจะลุกจะนั่งก็ไม่สะดวกนัก แต่น้องสาวแท้ๆอย่างพระชายาจิ้งก็ไม่เข้าไปช่วยประคอง แต่กลับพูดชื่นชมในความงามของฮองเฮา ซึ่งนางก็รู้ว่าคือการประจบสอพลอ จึงหันไปมองพระชายาอยู่ แล้วยื่นมือที่สวมปลอกนิ้วไปลูบท้องพระชายาอยู่ ทำให้นางตกใจจนหน้าซีดเผือด จากนั้นฮองเฮาก็ถามนางว่า หากข้าสั่งลงโทษพระชายาจิ้งที่พูดพล่อย พระชายาอยู่คิดว่าสมควรหรือไม่ พระชายาอยู่มีเหงื่อเม็ดโตผุดขึ้นเต็มใบหน้าด้วยความหวาดกลัว นางพยักหน้าซ้ำๆ และด้วยความกลัวว่าฮองเฮาจะทำร้ายลูกของตน เพราะพวกตนเองเคยทำร้ายฮองเฮาจนแท้งมาแล้ว จู่ๆพระชายาอยู่ก็ทรุดตัวลงนั่งกับพื้น กอดท้องตัวเองไว้แน่น แล้วกล่าวอย่างหวาดผวา ฮองเฮา ลูกของหม่อมฉันไม่มีความผิด ขอฮองเฮาได้โปรด ปล่อยเขาไปเถิด หากหม่อมฉันสามารถคลอดลูกได้อย่างปลอดภัย หม่อมฉันจะพาลูกมาขอรับโทษจากฮองเฮาแน่นอนเพคะ ที่พระชายาอยู่รู้สึกหวาดกลัวมากก็เพราะลูกคนแรกของฮองเฮาตายด้วยน้ำมือของตนกับพระชายาจิ้ง ฮองเฮาจ้องพระชายาอยู่อยู่ครู่หนึ่ง ก็ก้มตัวประคองให้อีกฝ่ายลุกขึ้นยืนด้วยท่าทางสนิทสนม พระชายาอยู่พูดอะไรอย่างนั้น เจ้าทำความผิดอะไรให้ข้าอยากลงโทษงั้นหรือ ตอนนี้เรากำลังคุยกันถึงคำพูดที่ไม่เหมาะสมของพระชายาจิ้งอยู่ไม่ใช่หรือ จากนั้นฮองเฮาก็หันไปมองพระชายาจิ้งแล้วพูดด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย พระชายาจิ้งพูดจาประจบสอพลอข้าจะลงโทษด้วยการตบปาก30ทีไม่รู้ว่าพระชายาอยู่จะยอมตบปากพระชายาจิ้งแทนข้าได้หรือไม่ พระชายาอยู่รีบตอบรับคำของฮองเฮาทันทีหม่อมฉันรับบัญชาเพคะฮองเฮา สีหยุนจือได้แต่นั่งมองพระชายาผู้พี่ตบปากพระชายาผู้น้องอย่างดุเดือด นางจะรู้สึกสะใจยิ้มบางๆแล้วกล่าวกับฮองเฮาว่า หม่อมฉันรู้สึกว่าฮองเฮาทรงเติบโตและเฉลียวฉลาดมากขึ้นนะเพคะ ฮองเฮาแซงค้อนใส่และพูดว่า พูดอย่างกับว่าสมัยก่อนข้าโง่มากอย่างนั้นแหละแต่ก่อนข้าไม่มีสิทธิ์ที่จะฉลาดถึงทำได้แค่เพียงก้มหน้ายอมให้พวกนางรังแกวันนี้ข้ามีอำนาจอยู่ในมือแล้วจะมีอะไรที่ข้าทำไม่ได้อีกเล่า วันนี้ใบหน้าของจางเยี่ยนดูสดชื่นแจ่มใสกว่าเมื่อก่อนสีหยุนจือถือจานส้มเดินเข้าไปหาสหาย พอได้เห็นใบหน้าของอีกฝ่ายก็ยิ้มน้อยๆและพูดว่า รอยแผลบนใบหน้าของเจ้าสมานกันดีแล้วจะต้องพันผ้าไว้อีกทำไมกัน จางเยี่ยนพูดด้วยน้ำเสียงแหบแห้ง แผลมากขนาดนั้นหากข้า เปิดผ้าพันแผลออกคนอื่นก็ต้องตกใจกันหมด สีหยุนจือแซงเย้าเพื่อผ่อนคลายสถานการณ์ ตกใจอะไรกันตอนที่เจ้าเลือดนองเต็มหน้าข้าก็เคยเห็นมาแล้วอีกอย่างก่อนหน้านี้เจ้าก็ใช้ชีวิตด้วยใบหน้าบุรุษไม่ใช่หรือเจ้าจะปิดบังใบหน้าที่งดงามไว้ได้ตั้งหลายปีแต่ก็ยังใช้ชีวิตอย่างปกติสุขได้นี่มาถึงตอนนี้เจ้าจะเอาความงามไปยั่วยวนใครอีกเล่า จางเยี่ยนอดยิ้มไม่ได้ก็พลอยถอนหายใจพลางเอ่ยเสียงเรียบว่าจริงสินะ ข้าจะเอารูปร่างและหน้าตาที่งดงามไปยั่วยวนใครที่ไหนอีก สีหยุนจือรู้ดีว่าคำพูดกระตุ้นกำลังใจเท่านั้นที่จะทำให้อีกฝ่ายกลับมามีความหวังในการมีชีวิตอีกครั้ง รู้อย่างนี้ก็ดีแล้วการจะยั่วยวนใครก็ต้องมีหน้าตาเป็นทุนเดิมหากสูญเสียไปแล้วก็แค่หาวิธีเอากลับมาให้ได้ มันก็เหมือนกับการค้านั่นแหละเมื่อขาดทุนไปแล้วก็อย่าได้กังวลแค่ต้องเปลี่ยนช่องทางในการหาเงินเท่านั้นเอง จางเยี่ยนนิ่งคิดและพยักหน้าน้อยๆ ถูกต้องถ้าการค้าขาดทุนก็คงต้องปีนป่ายขึ้นมาอีกครั้งแต่จากจุดที่ข้ายืนอยู่ข้าคงต้องตะเกียกตะกายให้สูงและปีนขึ้นไปให้ไกลกว่าเดิมมากทีเดียว สีหยุนจือตบบ่าสหาย ใช่แล้วล่ะคนที่มีวิชาปลอมตัวและเปลี่ยนรูปโฉมได้อย่างเหนือชั้นอย่างเจ้า ไม่ว่าอยากจะมีใบหน้าแบบใดก็สามารถทำได้ไม่ใช่หรือ พูดจบก็หันหลังเดินกลับไป นับวันเสี่ยวอันก็จะยิ่งเอาแต่ใจนางคงต้องหาเวลาคุยกับสามีอย่างจริงจังก่อนที่เสี่ยวอันจะกลายเป็นไม้แก่ที่ดัดไม่ได้อีกต่อไปสีหยุนจือกำลังตรวจดูบัญชีกู้หรานเข้ามาซื้อของในร้านขณะที่นางเดินออกจากโต๊ะบัญชีก็ถูกกู้หรานรั้งไว้และพูดว่า ตอนที่ข้าอยู่ซีเป่ยข้าถามฮ่องเต้ว่าที่เมืองหลวงมีผู้หญิงที่ทั้งสวยทั้งเก่งและใจดีมีคุณธรรมอยู่หรือไม่ หากมีก็ช่วยแนะนำให้ข้าสักคน ฮ่องเต้ก็เลยเล่าเรื่องแม่นางสีผู้เป็นเจ้าของร้านให้ข้าฟัง หรือจะพูดอีกอย่างว่า ฮ่องเต้เล่าเรื่องของท่านเพื่อชักนำให้ข้าเข้ามาเมืองหลวง หากฮูหยินไม่ถือสาจะให้โอกาสคนอย่างข้าได้หรือไม่ สีหยุนจือมองมือของเขาที่จับแขนนางไว้ก่อนจะขมวดคิ้วแล้วพูดว่า ท่านพูดอะไรพล่อยๆ ข้าแต่งงานมีสามีแล้ว เขามีนามว่าปู้ฐาน หากหัวหน้ากู้ยังไม่หยุดกล่าววาจาสามหาว ก็อย่าหาว่าข้าไม่เกรงใจแล้วกัน สีหยุนจือสะบัดแขนออกจากการเกาะกุม แต่กู้หรานกลับพูดด้วยอย่างไม่ถือสาว่า ข้ารู้อยู่แล้วว่าสามีของแม่นางคือใคร เขาคือท่านแม่ทัพใหญ่นามว่าปู้ฐานไม่ใช่หรือ ข้าจะลองไปเจรจากับเขา หากเขายอมยกเจ้าให้ ถึงจะต้องแลกกับผู้หญิงสัก100 คนของข้า ข้าก็ยอม สีหยุนจือโกรธจนหน้าแดง นางไม่เคยเห็นชายใดที่มีนิสัยหยาบช้าเช่นนี้มาก่อน จึงเดินเข้าไปหลังร้านด้วยความโมโห กู้หรานพูดตามหลังเสียงดังว่า ข้าไม่สนว่าเจ้าจะเคยแต่งงานแล้วหรือไม่ เพราะข้าชอบที่สุดก็คือผู้หญิงม่ายนี่แหละ สีหยุนจือโกรธจนไม่อาจระงับอารมณ์โกรธได้อีก จึงตะโกนบอกยามที่เฝ้าอยู่หน้าร้าน พาผู้ชายคนนั้นออกไปจากร้านเดี๋ยวนี้ ต่อไปห้ามไม่ให้เขาเข้ามาในร้านอีกแม้แต่ก้าวเดียว ป้าหลิวแนะนำให้สีหยุนจือปิดบังเรื่องนี้เอาไว้ ไม่ควรบอกให้ท่านแม่ทัพรู้ เพราะสำหรับผู้ชายแล้วถือเป็นเรื่องต้องห้าม แต่สีหยุนจือกลับบอกว่า หากข้าไม่เล่า ท่านแม่ทัพก็คงจะรู้จากปากคนอื่นอยู่ดี ถ้าอย่างนั้นก็จะยิ่งทำให้ลำบากใจไม่ใช่หรือ แต่คืนนั้นปู้ฐานไม่ได้กลับบ้าน รุ่งเช้าขึ้นมาฮองเฮาก็เชิญสีหยุนจือให้ไปเข้าเฝ้า เมื่อไปถึงนางก็สังเกตเห็นดวงตาทั้งสองข้างของฮองเฮาแดงก่ำ ราวกับคนที่ผ่านการร้องไห้มาอย่างหนัก เมื่อเห็นสีหยุนจือฮองเฮาก็โผล่เข้ามากอดแล้วร้องไห้โฮเล่าด้วยเสียงปนสะอื้น ฮองเฮาตรัสว่าจะเลือกสนมเพื่อขยายฝ่ายใน ก่อนหน้านี้ที่ข้าร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเขา แม้จะลำบากยากเข็ญเพียงใดข้าก็ไม่เคยปริปาก แต่ตอนนั้นเขาก็มีข้าเป็นเพียงผู้หญิงคนเดียวที่อยู่เคียงข้าง พอมาวันนี้เขากลายเป็นฮ่องเต้ ข้ากลับต้องแบ่งเขากับผู้หญิงคนอื่น สีหยุนจือลองพูดปลอบใจไปว่า ที่ฮ่องเต้ทำอย่างนั้นก็คงเป็นเพราะต้องทำตามหน้าที่กระมังเพคะ ฝ่าบาทคงไม่ได้คิดเช่นนั้นจริงๆหรอกเพคะ ฮองเฮาได้ยินก็ยิ่งโมโหพูดเสียงดังขึ้น เขาจะไม่ยินดีได้อย่างไร เขาอยากจะขยายฝ่ายในใจจะขาด ข้ารู้ดีที่สุด หลายปีมานี้เขาหมดความรักใคร่ใยดีในตัวข้าแล้ว เจ้าไม่ได้เห็นสีหน้าเขาตอนที่เขาบอกว่าจะเลือกสนมเข้าวัง แค่เห็นข้าก็อ่านใจเขาได้ทะลุปรุโปร่งทั้งหมด ขณะกลับนางก็พบสามีของตนเดินมาจากอีกฟากของประตูทั้งสองเบิกตาด้วยความประหลาดใจ ปูฐานเดินเข้ามาหาพลางจับมือนางไว้แล้วถามว่า ฮองเฮาเรียกเจ้าเข้าวังอีกแล้วหรือ สีหยุนจือพยักหน้า หญิงสาวจึงยกมือขึ้นลูบขมับของเขา แล้วพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนว่า กลับบ้านกันเถอะนะเจ้าคะ ข้าต้มน้ำแกงเห็ดหูหนูขาวไว้รอท่านอยู่ ปูฐานไม่สนใจสายตาของคนรอบข้าง โอบไหล่สีหยุนจือแล้วพากันออกไป ระหว่างที่กำลังเดินอยู่ จู่ๆก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้น ท่านแม่ทัพปู้ ปู้ฮูหยิน หยุดก่อนขอรับ